สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูพลอยครินทร์วงศ์คงสรรนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่นะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ สามารถบอกจำนวนที่เป็นจำนวนคู่และจำนวนคี่ได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างนะคะจำนวนคู่นะคะจำนวนคี่นะคะจะเป็นดาวนะคะ ดาว1ดวง เมื่อเราจับคู่ได้0คู่จะเหลือดาว1ดวงนะคะ แสดงว่าเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปนะคะ ดาว2ดวง จับคู่ได้1คู่ เหลือ0ดวง แสดงว่าเป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไปนะคะ ดาว3ดวง จับคู่ได้1คู่ เหลือ1ดวง แสดงว่าเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นจำนวนคู่ก่อนนะคะนักเรียนดูนะคะ จะมีดาว2ดวงนะคะ จับคู่กันก็ได้1คู่นะคะ แล้วก็ดาว4ดวง จับคู่กันได้2คู่ ดาว6ดวง จับคู่กันได้3คู่ ดาว8ดวง จับคู่กันได้4คู่ ดาว10ดวง จับคู่กันได้5คู่นะคะจำนวน2 4 6 8 10นะคะ จึงเป็นจำนวนคู่นะคะ การที่เราจะสังเกตนะคะจำนวนคู่เป็นจำนวนจะดูเป็นจำนวนที่นับทีละ2นะคะ แล้วไม่เหลือเศษนะคะ หรือจับคู่แล้วไม่เหลือเศษนะคะ ต่อไปนะคะ ดูจำนวนคี่นะคะ มีดาว1ดวงนะคะ เมื่อเราจับคู่แล้วนะคะ มันก็จะไม่มีนะคะ ก็คือเป็นดาว1ดวงนะคะ ต่อไปก็เป็นดาว3ดวงนะคะ จับคู่แล้วก็ได้1คู่ ก็จะเหลือเศษ1ดวงนะคะ ต่อไปดาว5ดวงนะคะ จับคู่ได้2คู่ ก็จะเหลือเศษ1ดวงนะคะ ต่อไปดาว7ดวงนะคะ จับคู่ได้3คู่ ก็จะเหลือเศษ1ดวงนะคะ ต่อไปดาว9ดวง จับคู่ได้4คู่ ก็จะเหลือเศษ1ดวงนะคะจำนวน1 3 5 7 9 จึงเป็นจำนวนคี่นะคะจำนวนคี่นะคะ เป็นจำนวนที่นับทีละ2นะคะ แล้วเหลือเศษ1หรือจับคู่แล้วเหลือเศษ1นะคะ เรามาสรุปกันนะคะ จำนวนคู่เป็นจำนวนที่นับทีละ2แล้วไม่เหลือเศษนะคะจำนวนคี่เป็นจำนวนที่นับทีละ2แล้วเหลือเศษ1นะคะ ซึ่งจะมีจำนวนนับก็คือ2 4 6 8 10 จนถึง 1,000 นั่นเป็นจำนวนคู่นะคะ แล้วก็มีจำนวนนับ 1 3 5 7 9 ถึง 999 เป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะมีตัวอย่างในกรณีที่เป็นเลขที่มีจำนวนมากๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ จำนวน 43 45 67 89 นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นจำนวนคี่ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนสังเกต เลขหลักหน่วยนะคะ อย่างเช่น 43 เลขหลักหน่วยเป็นเลข 3 นะคะ 45 เลขหลักหน่วยเป็นเลข 5 67 เลขหลักหน่วยเป็นเลข 7 89 เลขหลักหน่วยเป็นเลข 9 นะคะ นักเรียนก็สังเกตจากตรงนี้จะได้รู้นะคะ ต่อไปนะคะจำนวนคู่เราก็สังเกตจากหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ 25 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่ คุณครูมีตัวอย่างคำตอบนะคะจำนวนคู่นะคะ อย่างเช่นนะคะจำนวนคู่ก็จะมี 2 4 6 8 นะคะ ส่วนจำนวนคี่นะคะ ก็จะมี 1 3 5 7 ส่วนที่เหลือให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะ